ยิ้มหน่อย
มึงใช้ได้ไง บ้านวันนี้มา เออ ทำไมไม่รู้หรอว่า
ที่ถ่ายอะไรกันดีอ่ะ
แป้งขนมปังแค่ขนมปังอะไร
เข้ารายการเฮ้ยมาคุยกันดิเข้ารายการนอกวันนี้
เออเป็น
เราหลังที่
เรียจัง
จ้างเข้ารายการจ้างตอนพิเศษ
แต่
เนื่องใน
รายการอะไร
วันเกิดของพี่แบงค์ของเรา
ไม่หรือเปล่า
ของใครวะ
แอดมินเพจ
แอดมินเพจ
อ๋อ
นี่เนี่ยใครครับ
นี่คนนี้เนี่ย
กรรมการเรียก
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
หน้าดำมืดเลยมึงยื่นหน้ามาเลยดิ
ตาตอนนี้
พี่เดช
ตาตอนนี้
เนสปั้นอยู่
ตาตอน
รายการอะไรนะ
เอ้ยมีกล่องคุยกล่องมานี่เร็ว ได้อยู่ได้
มีเมาอ่ะ อ้าวมาทำอะไรกันเนี่ยแล้วถ่ายทำไมวะ
มาข้าวมาแอด
เรามากิน
เอาเป็นหลักฐาน
มิน
หมูจุ่ม
เลี้ยง
ให้เก็บดูว่า
พวกมึงมากินจริงๆอ่ะ
ดูจริงๆเก็บไม่เคยโกหก
วันนี้กิฟตีแปดกับยูเอ้ยไม่ใช่ตี ยูตีแบดกับน้องซี ตีแบดกับน้องซี
พี่เสียงไว้พี่เสียงไว้ พี่เสียงไว้ เด้พี่น้องใช่ไหมชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
เล่
นิว
นิวโคตรทะเลแต่งาม
อะไร
เอาจริงหรือเปล่า
เจมอ่ะ
แกงขนมครก
ว่าไงทัดหู ทัดหู
โอ้โห
แปงแปง
เสียเลยโอ้โห
วันโบ
แล้ว ชื่ออะไรวะน้องแตงโมมาไม่มาด้วยเหรอ
อะไรนะ
แตงแตงอะ
แตงแปง
แตง เอาไปลงเอาไปลงอ่ะวันนี้ไปเจอสองสามรอบแล้ว
พาดพิงหลายคนอ่ะวันนี้
แต่อากาศมันร้อนผมทัดหู
จะถามไม่ดีไม่รู้จะถามอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหา
วันนี้มาเอามากิน
ของเกิดต้องของเกิด
เราเป็นไง
มีความสุขไหมครับที่เลี้ยงเพื่อนๆ
โอ้หมดเป็นหมื่นนะกี่บาทได้กี่บาท
เจ๊ง เจ๊งหมดเลยเจ๊งเพื่อนกินอาหารง่าย
ประมาณกี่บาทประมาณกี่บาท
ขอประเมินค่าหน่อย
ประชาป่ะน่ะ
พอนี่พอดูพอ
ว่าเลยพันนะ
ของเกิดพอหน่อย
ต้องบอกชื่อและฉายาด้วยเว้ย ก่อนอวยพร
นิ้วหนมครก
นิวคนแรกเลย
ไอ้
บอกชื่อก่อน
และไอ้นี่
ผมใคร
ผมคืออะไรวะเอาเลยนะเจมขนมครกขนมครก
เอ็ม
นิวขนมพกครับอวยพรด้วย
ใส่น้ำ มองกล้องนะมองกล้องนะ
มองกล้องด้วยฮะ
ขอให้มีความสุขกับพี่เคนะขอให้พี่เคมีความสุข ขอบคุณครับ
เอ้
เอ้
ย
ย
บอกชื่อฉายาด้วยครับคุณเจมส์
เอาเหี้ยคือเกมครับ
ฉายา
เจมอะไรเจมอะไร
เกมหลอด
ไม่เจมหนูโคเหรอ
เฮ้ยเกมหลอด
โอ้โห มึงหลอดไอ้กูขนมพกเลยนะ สาเร็ว
ไม่อะไรกูเกมหลอดไม่เหรอ
กูดิวช้อนได้อย่างเงี้ย
ผมก็เห็น พี่เกมหลอดเอาไว้พร ขอให้ร้านเนสเปิดต่อไปพี่นายได้มากินอีก เจ๊งเจ๊งพวกไม่มีที่กิน
เนี่ยนะอวยพรวันเกิดมา
เอออวยพรหน่อยร้านขายดีๆ
ส่งต่อให้พี่ทัศน์หูด้วย
หนูโบ
ตรงนี้
ไปไม่ได้ซูมเลยเข้ามาไกลเลย
ผมครับ
ฉายา
ข้าวมันไก่
เมียมซุปเปล่า
มีราดตั้งน้ำจิ้มไว้เยอะให้ร้อนด้วย
เอาอวยพรให้พี่เนทเลย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุมากกว่าเดิมเป็นที่พึ่งของพ่อแม่ ครับ
ดูเป็นทางการมาก
การว่า
เอ็มเลิกกินก่อน พี่เอ็มใส่ยาอะไรด้วย
เอ็มคาเมรอน
เอ็มสเลดเป็ด
ไม่ได้เอ็ม
อวยพร
เลยเหรอ
ตอนนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
นี่เขาไปอยู่นี่
นี่ครับ
นี่เอ็มของเตย
เพิ่ง เอ็มบอกว่าชื่ออะไร
เอ็มของเตย
แต่ได้ความลิขิตอ่ะ
เอ็มครับ เอ็มกองลิขิตครับ ร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย ร้องเพลงด้วยไอ้ลืมอ่ะเฮ้ย อวยพรเวรกรรมตามทัน เอ็มอะไรกิอวยพรอวยพรอวยพร
คุณพอไม่พอ
ขอให้มีความสุขมากครับ อันนี้ชื่ออะไรบอกฉายาด้วย
ไอ้จ้าฉายานี่เอาไปหาจำก่อนฉายาเนี้ย
สามจาน
สะสมเน็ต
อวยพรให้ตัวเองเหรอนะอวยพรให้ตัวเองนะ บอกชื่ออะไรฉายาด้วย
ขอให้ไม่โดนหลอก
ขอให้ไม่โดนหลอก ขอให้ไม่โดนหลอก
ขอให้ไม่โดนหลอก
ชื่ออะไรฉายาอะไร
ฉายา
ฉายาอะไร
เน500เนเจ็ดน้ำรู้
เอาแซก
เนเจ้าพยา
แม่แซกของเราแล้ว โอ้ย
มาแล้วแซก
แซก
แซกใจ ตาย
มึงก็แซกงานฉุกเฉิน
มันคือล่าไม่ได้ดิ
มันคือร่างกูจะกลับดาว ไปเริ่มคือร่าง
เอ้ย
ก็เปิดที่โค
เดี๋ยวเพิ่งให้กูนึกก่อน
พี่ข้าวพี่ข้าวพี่ข้าว
ข้าวอะไรอ่ะ
ข้าว
ไปเอาแล้วแม่ที่คิดเอง
เอาแบงค์ก่อน
จริงผมก็มีหลายชื่อแล้ว
แบงค์เขียน
แบงค์เขียน
เพื่อนเล่นหลายคนมาก
ชื่ออะไรครับ
ที่แม่งคือเดือดร้อนเหรอ ชื่ออะไรดียอร์ก ชื่ออะไรดีวะ
แบงค์จอร์ดเดือ
แบงค์จอร์จเขียน
เราชอบแบงค์จอร์ดอะจังแบงค์จอร์ดอะ
โอเคผมแบงค์จอร์ด
พอพอได้
ขอให้เจ้าของวันเกิดในฝากแข็งแรง
อ่ะแฟนครับผม
ผมแซกแดกมันหมูครับ
โดนลากอ่ะ โดนลากอ่ะแหลกแหลกให้ดูก่อน กิน
แล้ว
จัดไปครับ
นี่
โอ้จุ่มไข่ด้วย
เดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วก
ไอ้ที่นู่น
ไอสัตว์จากใครนะ
อวยพรอวยพรด้วยอวยพรก่อนคิดถ้าไปให้อวยพร อะไร
มันภาษามือ
เป็นภาษาอะไรนะ
ภาษามือ
รู้ได้ไง
นะ
เอาอวยพรได้ยัง
ไม่พูดไม่จา
อวยพรยัง อวยพรเลยอ่ะ
เจอหมดก่อน
เอาดูสิ
ไปคนอื่นก่อนก็ได้ไป
5 นาทีกว่าเนี่ย
ครับ
อ้าว ยาครับชื่อด้วย
ข้าว ไข่แตก
รู้แต่โชว์ด้วย อันนี้ข้าวแดงไข่แล้ว
เอาไปอวยพรก่อน อวยพรครับ
ขอให้เนสมีความสุขมากๆครับ ไม่โดนหลอกนะ
ไม่โดนหลอก
โอเค
แกงไปยัง
4 โมงเย็นมาแล้วมา
เอาอวยพร
ขอให้เนสมีผัวใหม่
ไม่มี อะไรวะดีแล้ว
ขายยัง
หายแล้ว
เน็ตมีแฟนเยอะๆแฟน
เออนี่แฟนเยอะ ไอ้ขายแกงอ่ะ
ครับแก๊งเสาโกครับ
ก็แก๊งอะไรเนี่ย
แก๊งรถเข็นหน่อย
แก๊ง
สองหลังอ่ะ
แก๊ง
แก๊งหลังเหล็กแก๊งหลังเหล็ก
แก๊งรถเข็นได้ไหม
แก๊งหลังเหล็กวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาอยู่กับเพื่อนๆนะครับก็อยากจะอวยพรว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายเป็นเผา
เดี๋ยวใครเดี๋ยวใครวะเนี่ย
โยโย่
นิวหน้าเบอร์
อยู่
ยิ้มดิยิ้มยิ้มหวานหวาน
จังไอ้จังขอให้ควาง
อ้าวยกไปเจอดูด้วย
สายยาง
เอาเลย
สายยางจัง
พี่จัง
จังเสาจ๋า
ใจเขาจ๋า
เอาไว้พร
โอ้ยพอ
ขอให้ได้มีแฟนบึมๆเลย
เออบึ้ม
ไปตามที่ตามพ่อคนไหน
ทุกคนนี่
โยโยอยู่ไหนดีวะ
อยู่บ้าน
อยู่กับพี่ชู้อยู่อยู่ของเหลือง
ของเหลือง
อยู่เลยผู้แตกดีกว่า
อยู่เลยเสา
ได้แค่นี้ อ๋อพี่เนท
มีความสุขมาก
ยิ้มเลยยิ้มหวาน
นี่มันเมาเนื้อ
อย่าเจ้าชู้คุณใหม่ที่เบื่อง่าย กันนานๆเนี่ยหนึ่งหม้ออะไรวะแม่งจุ๊บ โอ้จุ๊บเลย
แล้วเราแก๊งอะไรโบนัสอะโบนัสอะ
โบนัส
ครับ
ครับ
นัดต้มคันครับโบนัสเฮ้ยอย่าบอก
เฮ้ย
อย่าบอกจอบ
โบนัสเฮ้ยอย่าบอกจอบเฮ้ยพอเนี่ยพอพอ
จับรู้ไปพอนะครับเลี้ยงผู้หญิง
นี่ไม่ขอไม่ได้เลย
พรไปพรอย่างนี้เหรอ
แล้วเราแก๊งอะไร
แก๊งหมูจุ่มหมูกระทะ
เฮ้ยพวกเราไม่เอาดิ
แก๊งไอเค
ยูดุดไข่มาเคแล้วอย่างไรยูดุดไข่ ยูดุดไข่ มึงเก่งข้าวกินไข่วะล่ะ
ชอบมากเลยครับ กินไม่ปรึกษา
ทำอะไรดู
กล่องไอ้สัตว์ดู
ไง
ใจสั่น
ใจสูงใครจะมุ้งสูงเฮ้ยเอาไปเล่นไป เอาไปเล่นไป
ยากหน่อยยากหน่อยโอ้ยยากหน่อย
ยัง
ครับเป็นรายการเป็นรายการ
รายการจำเป็นเป็นรายการเลย
รายการอะไร
รายการเฮ้ยวันนี้ก้าวคือก้าวนี่เร็ว แล้ว
หัวร้อยยี่
แล้ว
หัว
เออ
อะไร